สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องปอกันกับผมปอ คลิปนี้นะครับจะมาเปรียบเทียบระหว่างปืน Ruger สิบทับสองสอง carbine กับ Ruger สิบทับสองสอง Takedown ว่ามันมีความเหมือนความแตกต่าง แล้วก็การใช้งานในแง่มุมต่างๆอะไรบ้าง เลือกเล่นตัวไหนดีนะก็เป็นประเด็นที่เพื่อนๆหลายท่านสอบถามกันเข้ามาบ่อย คลิปนี้ผมก็จะมาสรุปให้ฟัง สำหรับใครที่สนใจปืนแบบนี้นะครับ ให้ไปขอใบอนุญาตปสาม ระบุว่าปืนยาวเดี่ยวลูกกรดขนาดจุดสองสองก็จะสามารถซื้อปืนแบบนี้มาใช้ได้ โอเค ไม่รอช้านะครับ เรามาเริ่มกันเลย หัวข้อแรกนะครับ ก็ในเรื่องขององค์ประกอบนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆของปืนสองตัวนี้ว่ามันมีส่วนไหนเหมือนหรือว่าแตกต่างกันบ้าง ไป มองเผินๆนะครับ สองตัวนี้ก็จะคล้ายกันมากนะ จุดต่างหลักๆของปืนสองตัวนี้จะมีอยู่สามชิ้นด้วยกัน ได้แก่ลำกล้อง กะโหลก และพานท้าย ในส่วนของลำกล้องนะครับ ไม่ใช่ว่าวัสดุมันต่างกันนะครับ คือสองรุ่นนี้เขาจะมีให้เลือกทั้งสองแบบเลย ที่ต่างกันก็คือโคนลำกล้อง ขนาดเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ ใช้วิธีการยึดที่แตกต่างกัน ตัวเทคดาวเนี่ยโคนจะเรียวออกแบบมาให้เราสามารถถอดใส่ได้ง่ายด้วยแหวนปรับความแน่นและสลักด้านล่าง ส่วนตัวธรรมดานะครับ โคนลำกล้องจะหนา ใช้การเสียบเข้าไปกับกะโหลกเลย แล้วก็จะยึดด้วย V-box ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็คือจุดแตกต่างในส่วนของลำกล้อง ถัดมานะครับในส่วนของกะโหลก ส่วนที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือจุดที่เสียบลำกล้องเข้าไปนะ ตัวธรรมดาเนี่ยจะไม่มีอะไรเลย เสียบลำกล้องเข้าไปได้เลยนะครับ เทคดาวเนี่ยด้านหน้าจะเป็นแหวนปรับนะครับ จุดสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของพานท้าย ตัวธรรมดาเนี่ยจะยึดด้วยสกรูหนึ่งจุด ส่วนเทคดาวยึดด้วยสกรูสองจุด พานท้ายเทคดาวเนี่ยจะมีรูเว้าด้านในนะครับ ไว้ใส่ตัวสลักที่ยึดด้านล่าง ทำให้พานท้ายของสองตัวนี้ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ อันนี้ก็คือจุดต่างหลักๆของปืนสองตัวนี้นะครับ ในส่วนที่เหมือนกันนะครับ ได้แก่อะไรบ้าง ไส้ในนะครับ ชุดลั่นไก ลูกเลื่อนนะครับ คันรั้ง แมกกาซีนสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ในส่วนของรางด้านบนก็ใช้ร่วมกันได้นะครับ เพราะว่าระยะติดสกรูเนี่ยมันเท่ากัน ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอะไหล่และชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ก็ ส่วนใหญ่เนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็คือชิ้นส่วนภายในเนาะ ในส่วนของลำกล้องกะโหลกเนี่ยจริงๆมันก็เป็นส่วนต้องห้ามตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นอันนี้เราก็ไม่ใช่ประเด็นที่ต้องกังวลนะ ก็คือสามารถหาอะไหล่ได้ง่ายพอกัน ในส่วนของของแต่งนะครับ อย่างเช่นพันท้ายเนี่ย แต่ก่อนตัวธรรมดาจะมีให้เลือกค่อนข้างเยอะกว่า แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพันท้ายของ Takedown ก็มีให้เลือกเรียกว่าไม่น้อยหน้านะครับ ไม่น้อยไปกว่ากันแล้ว เพราะงั้นเนี่ยเรื่องของแต่งก็ไม่น่ากังวล ถัดมานะครับในเรื่องของความแม่นยำนะ จุดนี้หลายท่านอยากทราบมากเลยว่า สองตัวนี้ตัวไหนมันยิงได้แม่นกว่ากันนะครับ อ่าก็ต้องบอกงี้นะครับ โดยสรุปเลยนะ คือส่วนตัวผมมองว่าตัวธรรมดานะครับ มีโอกาสจะยิงได้แม่นมากกว่า ไม่ใช่ว่า Takedown มันยิงไม่แม่นนะครับ Takedown บางกระบอกเนี่ยผมเห็นเขาปรับจูนดีๆนะครับ สามารถยิงได้คุมกระสุนดีๆ ก็มี แต่ที่บอกว่าตัวธรรมดามีโอกาสยิงได้แม่นมากกว่าเนี่ย เพราะว่า Takedown เนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดความคลาดเคลื่อนจากการถอดประกอบนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็เลยมองว่าตัวธรรมดานะครับ ที่มันไม่มีโอกาสจะเกิดความคลาดเคลื่อนตรงเนี้ย มีโอกาสจะยิงได้ดีมากกว่า ซึ่ง ความคลาดเคลื่อนของ Takedown เนี่ยผมก็ยังแบ่งออกเป็นอีกสองกรณีด้วยกันนะครับ คือยิงด้วยศูนย์เปิด แล้วก็ยิงด้วยกล้องนะ มันจะให้ความคลาดเคลื่อนที่แตกต่างกัน ถ้ายิงด้วยศูนย์เปิดนะครับ ผมมองว่าสองตัวนี้จะให้ความแม่นยำที่ใกล้เคียงกัน เพราะว่าถ้าเราพิจารณาจากวัสดุนะครับ ลำกล้องของสองรุ่นนี้มันเป็นเกรดเดียวกันนะครับ ก็คือเกรดโรงงานทั่วไป ไม่ได้มีการคัดเป็นพิเศษ เพราะงั้นเนี่ยในด้านคุณภาพมันก็ควรจะยิงได้ใกล้เคียงกันนะครับ ถัดมานะ ศูนย์เปิดของตัว Takedown เนี่ยมันอยู่บนส่วนเดียวกับลำกล้องและรังเพลิง กระสุนเนี่ยมันวิ่งอยู่ในท่อนนี้ทั้งท่อนนะครับ เพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะถอดยังไงก็ตามนะครับ ศูนย์เล็งเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ต่อให้ตรงที่เราถอดประกอบมันเกิดการผิดเพี้ยนไป แต่ถ้าเกิดเรายังเล็งอยู่ที่เดิมเนี่ยกระสุนมันก็จะเข้าที่เดิม เพราะงั้นเนี่ยผมมองว่าถ้ายิงด้วยศูนย์เปิดนะครับ สองตัวนี้มันก็จะให้ความแม่นยำที่ไม่แตกต่างกันนะ เพราะว่าผมมองว่าไอ้ตรงส่วนที่มันขยับได้ตรงเนี้ยนะครับ ที่เราถอดประกอบเนี่ยมันไม่มีผลกับการเล็งเนาะ จะแตกต่างกับในส่วนของยิงด้วยกล้องนะครับ ถ้าเรายิงด้วยกล้องเนี่ยนะ กล้องเล็งมันจะอยู่บนส่วนของกะโหลกนะครับ แล้วในส่วนของรังเพลิงที่กระสุนวิ่งออกไปเนี่ยมันจะอยู่ท่อนหน้าแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดเราประกอบนะครับ แล้วมันเกิดความผิดเพี้ยนไปนิดนึง นะครับ อาจจะด้วยแรงยึดที่แตกต่างกันนิดเดียว หรือว่ามุมองศาที่เราเสียบอะไรเข้าไปต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ถ้าด้านหน้ามันขยับแต่กล้องมันไม่ได้ขยับตาม มันก็ทำให้มีโอกาสจะเกิดความคลาดเคลื่อนได้ และจากประสบการณ์นะครับที่ผมใช้ Takedown มานะครับ มันก็เกิดความคลาดเคลื่อนจริงๆนะ แต่ไม่ใช่ว่าเราถอดทุกครั้งแล้วมันจะเคลื่อนนะครับ มันก็มีบ้างเป็นบางครั้ง โดยการเคลื่อนนะครับ มันจะเคลื่อนในลักษณะของเคลื่อนเป็นกรอบนะครับ อย่างเช่นอ่ามันอาจจะกินซ้ายนิดนึงใช่ไหมครับ เวลาเราถอดประกอบใหม่มันก็กลับมาที่เดิมอะไรแบบนี้นะครับ มันจะมีการขยับอยู่ได้เล็กน้อยนะครับ เป็นกรอบแคบๆ ไม่ได้แบบว่าถอดประกอบปุ๊บ โอ้โห โดดหากลุ่มกระสุนไม่เจอเลย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่แบบนั้นนะ มันมีโอกาสที่จะเกิดความคลาดเคลื่อนได้บ้าง แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งนะ เพราะงั้นเนี่ย ตรงนี้แหละนะครับ โดยสรุปผมเลยมองว่าตัวธรรมดานะครับ ที่ไม่มีความคลาดเคลื่อนตรงนี้มาเกี่ยวข้อง มีโอกาสจะยิงได้ดีมากกว่านะครับ มีโอกาสจะยิงได้แม่นกว่านะ ถัดมานะครับในเรื่องของความแข็งแรงนะครับ วัสดุหลักของสองตัวนี้มันก็คือเป็นวัสดุเดียวกันนะครับกะโหลกเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ส่วนลำกล้องอย่างที่บอกเนาะเป็นเหล็กกับสเตนเลสมีให้เราเลือกนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ผมมองว่าความแข็งแรงเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกัน เพียงแต่ว่าตัวธรรมดานะครับที่มันไม่มีจุดยึดตรงนี้เพิ่มเนี่ยโอเคอาจจะได้ในเรื่องของ ความสึกหรอที่น้อยกว่าหน่อยนะครับ ได้ความแข็งแรงที่มากขึ้นอีกนิดนะครับ บางท่านบอกเอ้ยไม่จริงเคยเห็นเทคดาวตกแล้วกะโหลกแตกนะครับ ถามว่ามันไม่ทนจริงไหม ส่วนตัวผมก็มองว่าอาจจะมีส่วนบ้างแหละนิดหน่อยนะครับ แต่ผมมองว่าถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับ ตกทิ่มลงไปในลักษณะเดียวกันเนี่ยนะครับกะโหลกที่เป็นอัลลอยเหมือนกันเนี่ยมันก็มีโอกาสแตกได้เหมือนกันนะ เพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของความแข็งแรงทนทานสองตัวเนี้ยนะครับ ผมมองว่าใกล้เคียงกันนะครับ โอเค อาจจะเอียงมาทางตัวธรรมดามากกว่านิดหน่อยเนาะ เพราะงั้นตรงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องกังวลนะครับ ในเรื่องของการบำรุงรักษาการทำความสะอาดนะ ตัว Takedown จะทำความสะอาดได้ง่ายกว่านิดหน่อยนะครับ คือมันสามารถถอดแยกออกเป็นสองท่อนได้ใช่ไหมครับทำให้เราล้างลำกล้องได้ง่าย ล้างได้สะดวกนะครับ เวลายกถือล้างเนี่ยมันก็จะไม่เกะกะนะครับ ส่วนตัวธรรมดาล้างยากไหม ก็ไม่ได้ล้างยากไปกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือมันก็จะเกะกะนิดนึงนะครับ แต่ไม่ลำบากอะไร ในส่วนของประโยชน์ด้านอื่นๆนะครับ ก็คือในเรื่องของ ความสะดวกในการเคลื่อนย้ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นเดียวที่ผมมองว่าเห็นได้ชัดที่สุดแล้วของ Takedown นะครับ ในจุดนี้ผมว่า Takedown กินขาดนะครับ ก็คือสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ ถอดออกเป็นสองท่อนเนาะ สามารถเอาใส่เป้ไปสนามไปไล่ไปสวนก็ได้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องแบกไปยาวๆให้มันเตะตา ชาวบ้านนะครับ เตะตาเจ้าหน้าที่เวลาต้องผ่านด่านอะไรแบบนี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ย ผมมองว่าถ้าใครที่มีความจำเป็นต้องถอดเคลื่อนย้ายบ่อยๆนะครับ ต้องผ่านที่ชุมชนต้องผ่านด่านนะครับ เทคดาวน์เนี่ยก็จะใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ดีมากนะครับ ส่วนตัวธรรมดาก็ ไม่ได้ถึงกับยาวจนเกะกะเกินไปนะครับ แต่มันก็ยาวแหละนะ เพราะงั้นในจุดนี้นะครับให้เทคดาวน์นะครับดีกว่านะ สุดท้ายนะครับ เรื่องที่หลายท่านอยากทราบมากที่สุดก็คือเรื่องของราคานะ ตัวธรรมดาเนี่ยราคาจะถูกกว่า Takedown นะครับ โดยปกตินะอย่างเช่นช่วงที่ผมซื้อมานะครับ ตัวธรรมดาเนี่ยประมาณ สามหมื่น ช่วงนั้น Takedown ก็จะประมาณ สามหมื่นห้าพัน Takedown เนี่ยจะแพงกว่าตัวธรรมดา สามถึงห้าพัน นะครับ แล้วแต่ร้านเขาจะขาย แล้วแต่ร้านเขาจะเปิดนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะขายตัว Takedown แพงกว่า นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับความแตกต่างในแง่มุมต่างๆของปืนสองตัวนี้ ฟังมาจนจบแล้วเนี่ยหลายท่านน่าจะพอตัดสินใจได้แล้วว่าจะเล่นตัวไหน แต่สำหรับท่านไหนที่ยังไม่แน่ใจนะครับ อยากขอความเห็นผมนะ ผมก็สรุปให้เลยนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ ถ้าท่านไม่มีความจำเป็นที่จะต้องถอดปืนออกเป็นสองส่วนนะครับ ให้เลือกตัวธรรมดาจบนะครับ ดีกว่าเกือบทุกๆด้านนะ ตัว Takedown เนี่ยก็คือมีจุดเด่นที่มันโดดเด่นอยู่อย่างเดียวก็คือมันถอดได้นั่นแหละเนาะ ในด้านอื่นเนี่ยผมว่าตัวธรรมดาโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ก็ประมาณนี้แหละนะครับ โดยสรุปนะ ถ้าเกิดไม่อยากได้ฟังก์ชันถอดเป็นพิเศษ หรือไม่มีความจำเป็นต้องถอดเล่นตัวธรรมดาโลด ก็จะประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชม และเหมือนเดิมนะครับ ถ้าถูกใจคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องปอกันให้ผมด้วย คราวหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ มีปืนตัวไหนมารีวิว ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ